ตัวต่อเป็นคนที่มีกรามนะคะ เวลาออกทีวีหรือถ่ายรูปอะค่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อตัวต่อนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาทางการแพทย์เรียนสาขารังสี มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวยขนาดนี้ทำไมต้องทำเพิ่ม แน่นอนค่ะ เป็นสิ่งที่ตัวต่อได้ยินมาบ่อยมากเลยค่ะ ตัวต่อเองมองกระจกอยู่ทุกวัน มันก็ต้องมีบ้างแหละที่เราอยากจะเพิ่มหรือเติมแต่งอะไรเข้าไปให้มันดีขึ้น อาจจะเหลือสักสิบก็ให้เป็น สิบเอ็ดละกันนิดนึงค่ะ ตัวต่อเป็นคนที่มีกรามนะคะ ตัวต่อก็เลยรู้สึกว่ากรามเป็นปัญหาสำคัญมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวต่อได้ก้าวเข้ามาในคลินิกนะคะ รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ พี่ๆพนักงานน่ารักมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ แพทย์เฉพาะทาง เครื่องมือทันสมัยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คลินิกอื่นเขาอาจจะมีหมอปลอมมียาปลอม แต่ที่เนี่ยค่ะ ยาแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็ปกตินะขออนุญาตนะมีกรามอยู่นิดนึงเนาะแล้วก็มีแก้มหน่อยๆแล้วก็มีเหนียงเหนียงเนี่ยอาจจะทำเป็น
ใช่ค่ะ
HIFU เพื่อแบบสลายเหนียงก็ได้เพื่อให้ไขมันมันสลายไปด้วยเหมือนกันแล้วก็ได้ข่าวว่านอนกัดฟันด้วยเหรอนอนกัดฟันเนี่ยฉีด Botox กรามตรงนี้ก็สามารถช่วยในการลดอาการนอนกัดฟันได้เหมือนกัน
ดีจังเลย ต้องบอกเลยว่าคุณหมอมือเบามากๆค่ะ มี Botox กรามแล้วก็ Botox หน้าผากด้วย คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์นึงก็หายแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวต่อก็มีทำ HIFU นะคะ ต้องบอกเลยว่าทำเสร็จปุ๊บก็เห็นผล ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนจะทำหัตถการคุณหมอก็มีทายาชาให้เราด้วย เอาให้ชาแล้วค่อยลงมือทำค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับลูกค้าแบบเราค่ะ ตัวต่อก็แนะนำเลยนะคะ มากันเยอะๆค่ะ อยากสวยแบบไหนให้จิตราเสกให้สิคะ รออะไร มากันเยอะๆนะ